สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกคนวันนี้ใจจะพาทุกคนมาคำนวณแนวทางลาวสตาร์นะคะพี่น้องวันที่ 27 ธันวาคม 2566 นะคะทุกคนค่ะ ก่อนเราไปคำนวณนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะนะคะพี่น้องคะ ทุกคนคะเรามาดูวันที่ 26 ก่อนนะคะทุกคนเข้าหรือหลุดเนาะพี่น้องเนาะ มาดูนะคะ วันที่ 26 นะคะทุกคนใจให้เด่น 3 และ 2 นะคะทุกคนค่ะบนมา 031 ล่าง 96 ค่ะทุกคนค่ะ เด่นมา 3 นะคะพี่น้องเข้าคู่ 31 นะคะพี่น้องค่ะได้หรือเปล่านะคะทุกคน พากันได้บ่เนาะพี่น้อง มาลุ้นต่อนะคะทุกคนค่ะลุ้นต่อวันที่ 27 นะคะสถิติมีเข้ามีหลุดทุกวันนะคะทุกคนค่ะ วันที่ 27 ใจก็จะพยายามจับเนาะพี่น้องไม่รู้ว่าจะเข้าหรือจะหลุดเนาะพี่น้องเนาะ จับตามความน่าจะเป็นนะคะทุกคนมากก็ตามเด้อพี่น้องไม่ชอบให้ผ่านได้เลยนะคะทุกคน สถิติมีเข้ามีหลุดเด้อพี่น้องเด้อมาเบิ่งค่ะพี่น้องคะ เด่นนะคะของวันที่ 27 นะคะทุกคนเด่นอยู่ที่ 8 และ 7 นะคะพี่น้อง 8 นะคะทุกคนค่ะ 84 89 7นะคะทุกคนค่ะ 74 79 87นะคะพี่น้อง เป็นยังไงบ้างคะมีคู่ไหนที่ชอบหรือเปล่าคะทุกคนถ้าไม่ชอบนะคะพี่น้องคะ ให้ดูเลขเด่นประจำวันได้เลยนะคะทุกคนเลขเด่นประจำวันก็มีเข้ามีหลุดนะคะทุกคนเดี๋ยวใจจะ จับคู่ตัวที่ใจชอบให้นะคะพี่น้องคะพี่น้องกะแล้วแต่มักเด้อพี่น้องเด้อ คู่ที่ใจชอบวันนี้นะคะทุกคน89กับ79นะคะทุกคน แล้วแต่ชอบนะคะทุกคนค่ะชอบก็ตามนะคะไม่ชอบให้เลื่อนผ่านได้เลยนะคะทุกคนสถิติ มีเข้ามีหลุดทุกวันเด้อพี่น้องเด้อมาดูนะคะทุกคน สูตรนี้คือสูตรเด่นวิ่งลูดนะคะทุกคนค่ะถ้าไม่ชอบก็ให้ทุกท่านดูเลขเด่นประจำวันได้เลยนะคะทุกคน เลขเด่นประจำวันนะคะพี่น้องอยู่ที่เลข 4และเลข9นะคะสำหรับเลขเบิ้ลประจำวันไม่มีนะคะเลข4และเลข9นี้ FC ทุกท่านสามารถวิ่งรูดได้ทุกหุ้นทุกหวยทุกรอบนะคะพี่น้องขาแล้วแต่จะหยิบจับไปใช้นะคะในแต่ละวันที่ใจให้ได้เลยนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้ใจก็จะไว้แค่นี้นะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะโชคโชคหมานๆสุขุสุขนค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ